ถ้าใครดูวันพีซก็จะรู้ว่า จะมีชอปเปอร์ร่างต่างๆ เฮ้ย มัน spoil นะ อ๋อการ์ดเอาไม่ใช่ ไม่ไม่ได้ spoil <laughs> มันคืออะไร อันนี้คือการ์ดจริงๆอะสิ เราแกะนี้เราก็รู้ว่าได้ตัวอะไรดิจ๊ะ นี่ใช่ไหมเนี่ย เป็นชอปเปอร์การ์ด point Namaste. Nice to see you doing great พี่ Oh, thank you so much for that. I was wondering when you <laughs> going to read my comment. Okay, done. ทักทายชาวอินโดนีเซีย อ๋อ <laughs> ฉี่ตั้งนานมันมีที่ฉี่ข้างๆ โอ้น่ารักจัง อุ้ย อุ้ยน้องตัวใหญ่นะเนี่ย เสร็จไปหนึ่ง ใครจะเสร็จก่อน แล้วคือหมามาก็พาชอปเปอร์ไป ซื้อข้าวให้ด้วย พรุ่งนี้ต้องเตรียมเค้กวันเกิดชอปเปอร์ไหมเนี่ย ไง มองมาที่ฉัน สักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉัน ลองไง ได้ เธอ เรา ต้องดูทีหลังแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวรู้ เราจะได้เอาซาแลหรือเปล่า จึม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  จึมจึมจึมไม่ใช่ เป็นชอปเปอร์ปกติ ชอปเปอร์ร่างปกติ กับล่างชวบชวบ เนี่ย Wish me luck. We are talking up what aboard exam in engineering this Saturday and Sunday. <laughs> Hope you can get it all.
เทลูกเดี๋ยวมาหุงข้าวโอเค
อะไรนะ หมาม้ามาแล้ว แกะไม่ทัน อีกสี่ตัว I want you I want to be your toy. <laughs> So cute. ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์ไทยบ้างเลยอะเห็นแต่คอมเมนต์ต่างชาติหมดเลย เราจะแกะป้ายทีหลัง I'm gonna unpack the card latest because it's gonna spoil what we gonna get inside. Dum, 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 dum. Is this an ultra rare? No. นี่เป็นฮอนพอยต์ป่ะเฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยมันคงไม่แฟร์ใช่เรื่องของเขาที่ทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหมอยากให้เธอลองเอ้ยทำไมมันไม่ได้อะมันไปไม่ลงหรอกอ้าวไปก่อนเอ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 จะได้ไหมจะได้เอาท่าอะไรหรือเปล่าแต่ความจริงมันก็สปอยตั้งแต่ฐานแล้วนะเพราะว่าฐานแต่ละอันไม่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าอะไรแค่ไม่ซ้ำก็พอผมคิดว่าคงไม่ซ้ำโอ้ยตัวธรรมดาไม่ค่อยมีดวงจะได้ตัวลับเลยโอ้ยอืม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 พรุ่งนี้ชอปเปอร์อายุเก้าขวบแล้วชอปเปอร์อยู่กับเรามาเก้าปีแล้วทำไมมันยัดไม่ลงอ่ะไม่ต้องต่อวางใกล้ๆกัน ตอนนี้ก็คือ รอ ผมดาวน์โหลดนี่มาแล้วโปเกมอน ไวโอเลต รอเล่นพรุ่งนี้ หรือว่าความจริง ก็น่าจะได้เล่นคืนนี้ไหม วันที่สิบแปด แต่ถ้าเล่นคืนนี้ก็จะไม่ได้นอน รอเล่นพรุ่งนี้แล้วกัน รู้สึกว่าไม่มีหวังเลย ไม่ใช่ Ultra Rare จะเป็นสีพิเศษ ทำไมไม่มีหวังเลย อยากให้เธอลอง ไป เหมือนครั้งแรกที่เธอได้ พบ รัก และลืม ทุกๆอย่าง จะได้ไหม อันสุดท้ายแล้วจะได้ไหม ไม่ได้แน่เลย ไม่ได้ แต่ สรุปบล็อกนี้คือ ได้ ธรรมดาหมดเลย จบการรีวิวดวงของผมเพียงเท่านี้ ทำไมไม่ได้นะ นิวสายคิดว่าถ้ามาไลฟ์โชว์ทุกคนจะได้แบ่งดวงซึ่งกันและกัน ยังไม่ได้ ทุกก็คือไม่ได้ มาแกะการ์ดให้ครบ ปุ้ม ปุ้ม การ์ดก็มีหลายสีเนาะ ปุ้ม ปุ้ม ปุ้มแล้ว all the card and all the figure พรุ่งนี้เลือก starter ตัวอะไรดีอะ โปเกมอน เหมือนภาคใหม่จะเป็น จระเข้ไฟ แมวพืชแล้วก็เป็ดน้ำ เรียกตัวอะไรดี แต่ถ้า ถ้าเราเล่นภาค Violet ก็จะได้เป็นมิไรดอน เป็น Legendary Pokemon ก็เป็นธาตุไฟฟ้าหรือเปล่า แล้วก็ไม่ซ้ำอยู่ดี ไม่รู้คิดไม่ออกไปกินข้าวดีกว่ามามาแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย พี่ไวก็คือเติมไฟผิดข้างปกติไฟมันอยู่ข้างซ้าย ฟ้อง ฟ้อง บ๊ายบาย